สวัสดีค่ะ มาพี่น้องมา วันนี้หิวแห้งแห้ง วันหยุดค่ะ วันหยุดอีกแล้ว บ่ได้เฮ็ดเวียก นึกอยาก เบิ้งข่อยนึกอยากโอ้ยแหนมหอเห็นฮอด มีแต่ผักเนาะสลัดค่ะ สลัด ผักซีลาว ผักซีไทย เอนุชรีแหมบ่ ลูกสาวเขาอัน ซื้อปลาซูมองมาให้พุ่นน่ะ มันเหลือเนาะ ก็เลยมาตำซั่วอยากกินเนาะก็กุ้งสด พี่น้องเอ้ยกุ้งสดอืม กุ้งสด อยากกินเนาะอยากกินแซ่บๆมื้อนี้แหม อยากกินแซ่บๆอืม ลองเบิ่งสิ อืมซูมองก่อนเด้อ อยากแซ่บแห้งซูมอง อืม ชิมก่อนแซ่บบ่ อืม คือถือปาก คือแซ่บคักมื้อนี่อืม อืม ยั่วๆของข่อยไหมแซ่บอีหลีอ่ะ คือว่าเมื่อย วันหยุดก็เมื่อยเฮ็ดงานบ้านอืมคือว่า คุยพวกเจ้าเบิ่ง แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย อืม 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 อืมเอาคักๆก่อนขนมเส้นกับอันซูมองข่อยนี่ อือหือพี่น้องเอ้ย เท่านะ อืม กุ้งตัวใหญ่ๆเด้งดึงเด้งดึง อืม อืม แซ่บคักแซ่บแน่ อืม ผักซีลาวก็มี แซ่บพี่น้องเชื่ออย่างซื้อฟัง ว้ายมีแคบหมูลูกสาวซื้อมาให้ อืมกรอบมาคักคัก โอ้ยพี่น้องเลย เข้ากันคักเข้ากันไง อืม เจ้าอย่างสู้หวัง คนเฮานี่มันบ่แน่ได้ดวงเนาะ เขาเอิ้น อืมอ่าล้มเจ็ดทีมีเจ็ดหนซั่วเจ็ดทีมีเจ็ดหนผลว่าอีแม่ข่อยเคยเว้าให้ฟัง แล้วก็สอนลูกดีดีเด้อแม่ข่อย มันจึงมีขี้ทีจึงยังไผสิคิดว่าคนเฮาสิมีเนาะเคยมี เคยมีแห้งแห้งชีวิตนี่ แล้วก็ล่มแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยหูจักเบิด ไผเป็นจั่งใดแน่ ชีวิตนี่ อยู่ เท่าที่เฮาเป็นอยู่ ภูมิใจในสิ่งที่เฮาเป็น เจ้าอย่าไปสนใจไผ ไผอิสาตาฮ้อนเฮาปล่อยมันไป เจ้าแผ่เมตอโหสิกรรมให้มันไป ดีที่สุด ชีวิตที่เหลือดูเจ้าสิมีแฮงมีแฮง เจ้าจะมีความสุขมีความสุขเมื่อก่อนบ่เคยคิดจังซี่เลย ตั้งแต่ผัวข่อยตายเนาะ โอ้ยพ่อแม่เอ่ยเป็นบ้า เป็นบ้าข่อยนั่นเป็นบ้า อยากเฮ็ดหยังข่อยก็เฮ็ดเฮ็ดแบบแบบบ่คิดบ่มีสตินะบ่คิดว่าเจ้าของสิมามามีแฟนมา มาอยู่เมืองนอกมาเฮ็ดงาน อยู่มาอยู่เมืองไทยก็มีพอกินพอใช้แล้วนะมีบ้านอยู่บ่ได้อิจฉาไผบ่ได้อันเดือดร้อนไผอะเนาะอยู่ไป พอได้มาอยู่เมืองเมืองนอกเจ้าเอ้ย ชีวิตการเป็นอยู่ของเมืองนอก มันจึงมีอีหลีถ้าเจ้าขี้คร้านนะเจ้าบ่เฮ็ดงานนะเจ้ากินแต่เงินหลวงมันก็มีอยู่แต่มันมีบ่หลาย ข่อยก็บ่คิดว่าข่อยสิได้มาเฮ็ดงานอันเป็นแม่ครัวอยู่คาสิโนจักหิมผัดหิมเพบ่เคยคิดบ่เคยคิดจังซี่เลย เจ้าเอ้ยข่อยมาเฮ็ดเฮ็ดงานอยู่คาสิโนก็มาพ้อรักใหม่ อันรักใหม่นี่เดี๋ยวค่อยเว้าให้เจ้าฟัง โอ้ยพี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งก็งานเฮ็ดงานตื่นเช้าขึ้นมาเฮ็ดงานเสร็จกลับบ้านมากินข้าวแบบนี้ละเที่ยงข่อยกลับบ้านมากินข้าวกินข้าวเสร็จรอข้าวบ่ายข้าวบ่ายอันอันเลิกอันสี่ทุ่มกลับบ้าน อืม กลับบ้านเสร็จทำกับข้าวกิน อาบน้ำนอนวันรุ่งขึ้นชีวิตประจำวันเขาจะเป็นจังซี่ตลอด ถามว่ามีไหม มันก็มีเลยเนาะคนเก็บเนาะ ข่อยขี้ถี่ตั้งแต่กี้ข่อยบ่ฮู้จักขี้ถี่เดี๋ยวนี้ข่อยขี้ถี่ โอ้ยของเงินข่อยก็บ่ได้ง่ายๆดอกเด้อ เอ้าเฮ็ดงานเมื่อยเนาะอันสังขารเฮาก็ เฒ่าแล้วเนาะเฮ็ดงานเมื่อยเนาะก็บ่แม่นว่าได้ง่ายๆเนาะเงินเนาะ โอ้ยเจ้าเอ้ย งานอีหยังก็รอบข้าง เขาถามมาไผสิเฮ็ด ไผป่วยไผก็แล้วแต่นางเขาเบิดนางอยากได้เงินทีนี้เอาสังขารเจ้าของบ่รอดเจ้าเอ้ยสิบอกให้ฟัง ไผป่วยข่อยก็เข้าแทนเขาแล้วก็จังเพิ่ม สิกลับเมืองไทยแล้วเด้เขา ดีใจดีใจเก็บเก็บสบายรอแล้วนับวันรอรอรอแล้วการระบาดรอแล้วกี่มือกี่มือกี่มือดีใจสิได้กลับบ้าน งานยังก็เฮ็ดอยากได้เงิน อันอันข่อยเนาะข่อยคิดฮอดอืมกลับบ้านสั่งพี่นางสิไปเฮ็ดบุญหาอีพ่ออีแม่เอื้อยอ้ายอันที่ตายไปแล้วเนาะอันไปเฮ็ดอันอันบุญบุญหาเพิ่นบอกพี่นางว่าเฮ็ดหน่อไม้ให้ได้หน่อไม้ในสวนบ้านข่อยก็หลายหลายเนาะเฮ็ดหน่อไม้พี่นางก็บอกเขาบ่ฮู้เลยเนาะสังขารกูก็ไปบ่รอด <laughs> มีแต่เฒ่าๆกันเบิดข่อยเฒ่าปานนี้แล้วพี่นางอันพี่สาวข่อยหมู่ญาติพี่น้องสิเฒ่าปานใดเจ้าเจ้าลองคิดเบิ่งข่อยก็ห้าสิบกว่าแล้วเด้อันที่นี่เฮาก็ข่อยก็คิดในใจเด้เออกูเฮ็ดบุญหาพ่อแม่ญาติพี่น้องกูเฮ็ดแบบใดก่อนเนาะโทรไปเขาบ่ฮับก็สร้างแล้วเขาบ่ฮับก็มาเขียนแปลนคนเดียวนี่กูเฮ็ดหยังก่อนเนาะแลงเนาะเชิญการ์ดบ่เนาะอันนี้เนาะอันนั้นเนาะเนาะเงินมีเท่าไหร่เนาะ <laughs> เอาประหยัดเนาะอันบ่แม่นเฮ็ดเกินตัวเขาเขาเอิ้นอีหยังแม่ข่อยเอิ้นตำน้ำพริกละลายแม่น้ำลูกเอ้ยบ่ต้องไปเฮ็ดเอาหน้าเอาตาปานนั้นดอกว่าจนมาบ่มีไผเอิ้นเป็นหมู่เป็นพี่น้องดอกเด้เขาเอิ้นมาแต่บ่มีเขาก็บ่มีคนสิสนใจเฮาดอกเพิ่นว่าเว้าแม่แม่ข่อยเว้าก็คิดฮอดคำแม่ข่อยเว้าโอ๊ยข่อยฮ้องไห้หยุดจักแบบแล้วทีนี้ข่อยก็มานั่งนึกเนาะในใจอัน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 มื้อปีนี้ก็ก็สิสิไปเฮ็ดบุญหาแล้วก็แล้วก็กะตัวเองว่าตั้งต้นเริ่มต้นใหม่ชีวิตนี้เก็บตังค์อยากซื้อหยังก็ซื้ออยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเฮามีเฮามีอายุแล้วเนาะต้องเก็บเงินไว้ข้างๆถ้าข่อยตายไปอันลูกเต้าข่อยก็สิได้สบายแน่ญาติพี่น้องโหติกาโอ๊ยแต่จะมานั่งคิดฮอดเหลนอีกแหละเหลนน่ะโอ้อันนี้ก็ไอ้ดุยดุยยายกูเนาะยายหมียังไงนี่โอ้ปากดีดีไอ้น้องกายไอ้น้องดุยเอ้อมาใหม่อีกมังกรแก้วแล้วก็มาเปเปอร์อาเชอร์โอ้ยเดี๋ยวนี้เริ่มมีหลายหลายพันสำนักเกิดขึ้นแล้วเด้ลูกเหลนหลานหลายแล้วมานั่งนึกโอ้หัวก็เริ่มงอกแล้วเนาะ <laughs> บ่บ่ได้ว่าอันอันอันเป็นสาวคือเก่าแล้วเด้ลูกเหลนหลานก็สิรอบแข้งรอบขาแล้วเด้บ่มีเงินเขาจะเอิ้นย่าเอิ้นยายบ่เนาะอืมกลับไปก็อยากเห็นการเจริญเติบโตของลูกหลานต่อไปก็จะเป็นผู้เฒ่าที่เบิ่งลูกหลานแล้วมาเล่าชีวิตของพวกเจ้าให้ฟังของข่อยนี่แหละให้พวกเจ้าฟังก็อยู่ผู้เดียวเนาะมันเหงาเนาะก็ฟังแน่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวข่อยมาต่อคลิปหน้าผัวใหม่ของข่อยสิเป็นจังใด ฮักกันฮือบอคือเก่าฮือบอ แต่จำไว้เด้อเด้อชีวิตเมืองนอกมาอยู่เมืองนอกอิสาตาร้อนกันมัดที่หนึ่ง ตั้งแต่กี้โอ้ยข่อยเว้าต่อ ตั้งแต่กี้ข่อยมาอยู่เมืองนอกแม่ลูกสามพี่สามแม่ลูกเนาะข่อยลูเซียและอีโลนา โอ้ยเขาบ่คบข่อยเด้เขาบ่ฮู้ว่าข่อยมีเงินหรือบ่มีเงินเขาคิดว่าข่อยทุกข์ข่อยยากน่ะนะมาอยู่เมืองนอกนะ โอ้ยนางก็คือคืองานอีหยังนางก็เฮ็ดเบิด ต้องสู้เนาะถึงจะชนะ เขาก็บ่คิดว่าข่อยมีบ้านมีซอง อยู่เมืองไทยหรอกเขาคิดว่าข่อยจนมาก่อนแหละเนาะโอ้ยผู้หญิงไทยอยู่นี่ดูถูกกันขนาด แนมน่ะสามแม่ลูกนี่อย่าคบมันเด้อมันเว้าแหมเดี๋ยวนี้ทุกวันนี่ข่อยก็เลยบอกมันว่าสามแม่ลูกนี่มึงอย่ามาคบกูเด้อกูบ่อยากคบมึงแล้ว ก็บ่ปากไปดอกคนเฮา เอาไว้น้ำใจน้อยๆนี่แหละเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฮักคือเก่า